ผมจำได้เสมอว่าพี่สายตาอีก
ไม้ ปกติเห็น
สายตาแบบแต่ถ้าสายตาปกติแต่ถ้าแบบ
เพราะพี่ดีบังตาไอ้เนี่ย
สันดานไม่ดีก็แบบ
ไม่เกี่ยวนะสันดานมึงไม่ดีอยู่แล้ว
ทำอะไรครับเนี่ย
อะไรนั่งแล้วเจ็บตูด
นั่งแล้วเจ็บตูดอะไรมาแทงตูดแกก็บอกเพื่อน
เออเพื่อน
เอ้ยแล้วมองอะไรกัน
มึงนั่งทับดิวโดเปล่าเพื่อน
โอ้ย
ทำอะไรกันอะ เจเนาะ
<laughs>
รู้เปล่าเป็นคนแอบถ่ายอะ ลงสื่อด้วย
ลงสื่อ
ถ่ายเหี้ยอะไร
ถ่าย
ขนมปังช่วยจำ
ปังช่วยจำ ถ้าเราปาใส่หัวออมสินอะออมสินจะจำได้ทันที
โอ้ยร้อนชิบหายร้อนใหญ่นักหนาว่าแดดประเทศไทย รอกูด้วยดิ
ขอขยะกินหน่อยครับ
ไหนบอกมึงจะไม่เด็ดไงเหี้ย
ขอขยะกินหน่อยครับ
ไม่ทำตกพื้นอีกแล้วอ่ะรู้ป่าวว่าคลิปที่แล้วก็ทำตกพื้นอ่ะ
เรามาทำทฤษฎีอยู่กับหมาประมาณ
เชี่ยอะไรเนี่ย
121 วัน อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กินดิพิงกินเลย
กินดิมีพิษนะ
ยังไม่ล้างเลย
เอาไปล้างแล้วกินเลย กินได้พิง
กินได้เหรอ
มันผ่าน
ขี้มาแล้ว
เออ
ผ่านขี้
มันผ่านการลิ้มรสจากต้นไม้แห้งมาแล้ว
อุ้ยเต็มเลย
อุ้ยอะไรวะ
อุ้ยเต็มเลย
พิงถ้าเจอแบบว่าพวกรูอ่ะแสดงว่าหนอนมันเช็คให้เราแล้ว
แดงแดง ไอ้หนอนมาเช็คให้เราแล้ว
ว่ามันไม่มียาพิษแกสามารถกินได้เว้ย
กินได้
ใครมันจะพูด
สรุปหนอนตายตรงนั้น
สรุปแม่งหนอนตายข้างในเฮียเฮีย
ไม่นะ
พูดแบบสำเนียงปกติแต่เพราะว่าในเราดูสำเนียงเป็นจำ
ขนมปังช่วยจำแบบใดวะ
ขนมปังช่วยจำว่าเขาไม่ได้รักมาแล้ว